สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่องพาร์กินสันวาไรตี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะมีคำถามดีๆเข้ามาจากทางบ้านค่ะ และก็เป็นใครไม่ได้เลยที่จะมาตอบคำถามกับเรานะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคพาร์กินสันค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์พิทยาศิริค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะมีคำถามดีๆจากทางบ้านมาค่ะ
โอเค อาทิตย์นี้หมอฉายเดี่ยวเนาะ อาทิตย์ที่แล้วมีคุณพยาบาลมาช่วยตอบด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ผมว่าคำถามเป็นคำถามที่ผู้ป่วยหรือครอบครัวเขาประสบกับชีวิตจริงของเขาเนาะ เพราะฉะนั้นหมอว่าจริงๆได้ประโยชน์มากๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมาดูซิว่ามันเป็นคำถามอะไรบ้างครับนะ
ค่ะ ใช่ได้เลยค่ะ ค่ะ คำถามแรกนะคะอาจารย์ ชากาแฟค่ะ สามารถทานร่วมกันได้หรือไม่คะ แล้วเพราะอะไรคะ
ครับ จริงๆหมอถูกถามอันนี้บ่อยมากเลย หมอไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมผู้สูงอายุเขากังวลเรื่องกาแฟกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยหมอว่ามันเกิดมาจากความเชื่อที่ว่าถ้าเราผู้สูงอายุที่ทานกาแฟเขากลัวเรื่องใจสั่น
อืมค่ะ
นะครับ แล้วพอใจสั่นปั๊บเนี่ยเอ่อผู้สูงวัยก็จะกังวลเรื่องของการเต้นของหัวใจผิดปกติอะไรต่างๆ แต่หมอว่าเอ่อส่วนใหญ่โอกาสที่จะมีปัญหาพวกนั้นค่อนข้างน้อย
ค่ะ
คนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการเต้นหัวใจที่ผิดปกติเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะทานชากับกาแฟได้นะครับ เพราะว่า
อืม ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่มีประโยชน์สำหรับชากับกาแฟก็คือเรื่องสารคาเฟอีนนะ
อืมค่ะ
สารคาเฟอีนเนี่ยมีประโยชน์ในเรื่องของโรคสมองเสื่อมนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของพาร์กินสันเนี่ยมีประโยชน์ในหลายๆด้าน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเขาเชื่อว่าอาจจะช่วยในช่วยในเรื่องของการป้องกันเรื่องของโรคสมองอะไรต่างๆ แต่หลักฐานตรงนั้นมันยังไม่ชัดเจน แต่หมอว่าสิ่งหนึ่งที่ได้ประโยชน์คือการที่ทานชากับกาแฟที่มีคาเฟอีนเนี่ยช่วยทำให้เราไม่ง่วง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ปัญหาเรื่องง่วงกลางวันเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญในผู้ป่วยพาร์กินสันเลยนะครับ แล้วเราก็
ค่ะ
แล้วเราก็อยากให้ผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นนิดนึง เพราะว่าเพราะว่ายาพาร์กินสันเนี่ยในบางตัวเนี่ยทานแล้วจะง่วง
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ดังนั้นการให้ทานร่วมกับกาแฟหรืออะไรต่างๆไม่มีปัญหานะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าหมอมีข้อคิดนิดนึงครับว่า กาแฟเนี่ยยกตัวอย่างนะครับผมว่าเราทานปั๊บเนี่ยนะครับเออจะช่วยในเรื่องของการตื่นอยู่จุดหนึ่งใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มีประโยชน์อีกอันหนึ่งคือช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วย
อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะในช่วง สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงแรกนะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นอาจจะทำให้การเคลื่อนไหวของลำไส้ลดลงได้ เพราะฉะนั้นบางคนเอ่อที่เขาทานกาแฟเขาจะรู้สึกว่าพอเขาทานเสร็จปั๊บเนี่ยเขาอยากที่จะไปเข้าห้องน้ำบางครั้งได้ประโยชน์ในลักษณะนั้นด้วยร่วมกันนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคาเฟอีนในเรื่องของชากาแฟ ถ้าผู้ป่วยไม่ได้มีข้อห้ามอะไร ไม่ได้มีข้อห้ามในโรคพาร์กินสัน
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะได้ประโยชน์ที่ที่หมอพูดถึงเมื่อกี้นี้
อืม
ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
หมอมักจะบอกคนไข้นิดนึงว่าเวลาทานชากาแฟเนี่ยถ้าจะได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยเราเอาแบบเพียว
อ๋อค่ะ
นะครับเพียวๆก็คือว่าหมายถึงกาแฟดำนะครับเออไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมนะครับเราก็ใช่เราก็จะไม่ได้เรื่องของน้ำตาลหรือครีมหรืออะไรต่างๆตรงนี้ไปด้วยเพราะว่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเออผู้ป่วยบางท่านไม่ทราบท่านใส่นมเข้าไปเยอะๆเลย
อืมไม่แต่งเติม ค่ะ
นะครับพอใส่นมเข้าไปเยอะๆนมมีโปรตีนมันมีมันไปเป็นมันมันไปเอ่อมีปฏิกิริยากับการดูดซึมเอ่อยา
อ๋อค่ะ
Levodopa ด้วยส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นบางครั้งผู้ป่วยก็ไม่ทราบผมทานกาแฟเอ๊ะแต่ทำไมยาออกฤทธิ์ไม่ค่อยดีล่ะเพราะว่าผมใส่นมในกาแฟนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ อ๋อค่ะ
ถ้าทานทานกาแฟดำ black นะครับเดี๋ยวๆเราจะค่อนข้างตื่นด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมครับครับ
ค่ะ อืมอ๋อค่ะค่ะคำถามถัดไปเลยค่ะ อาหารค่ะโปรตีนที่ไม่ควรทานร่วมกับยา Levodopa ค่ะอันเนี้ยค่ะรวมทั้งพืชผักตระกูลถั่วด้วยหรือไม่คะ
นี่อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเพราะว่าจริงๆเนี่ยหมอว่าเราต้องสร้างความเข้าใจอยู่ก่อนนะครับผมว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเรื่องโภชนาการในผู้สูงวัยและผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเราอยากให้ผู้ป่วยเขาทานอาหารได้ครบนะครับทั้งห้าหมู่
ค่ะ อืมค่ะ
โปรตีนก็เป็นสิ่งสำคัญนะคุณนุ่นนะครับเพราะฉะนั้นผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยไม่ควรจะขาดโปรตีน
ค่ะ
นั่นคือ key หลักนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าการทานโปรตีนบางครั้งมันมีปัญหากับยาในกลุ่ม Levodopa หมอเน้นนะยา
ใช่ค่ะ
Levodopa กลุ่มอื่นไม่ค่อยมีผลมาก
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า โปรตีนในลักษณะที่เป็นโมเลกุลที่ค่อนข้างใหญ่นะครับกรดอะมิโนที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ย
อืมค่ะ
มันจะไป ทำให้การดูดซึมของยา Levodopa ที่บริเวณลำไส้เล็กส่วนต้นนั้นน้อยลง
อืมค่ะ
คล้ายๆแบบนั้นนะครับคราวนี้พอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยส่วนใหญ่แพทย์ก็จะแนะนำว่า อย่าทานโปรตีนร่วมกับยา Levodopa คราวนี้วิธีแนะนำง่ายๆที่เวลาในโรงพยาบาลเขาแนะนำกันก็คือว่าให้ทานยา
อืมค่ะ
Levodopa ก่อนอาหาร
อ๋อค่ะ
นะครับก่อนอาหารเท่าไหร่ในคนไข้ที่ไม่ได้มีระบบทางเดินอาหารที่เคลื่อนไหวช้าไม่ได้มีอาการเรื่องท้องผูกเรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่ครึ่งชั่วโมงพอ
อืมค่ะ
นะครับแต่ผู้ป่วยที่มี การท้องผูกเรื้อรังหรือว่ามีท้องอืดมีอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะเนี่ยบางครั้งต้องให้ยาวกว่านั้นอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับเพราะว่าอาหารที่อยู่ในกระเพาะเราเนี่ยจะเคลื่อนลงไปอยู่ในลำไส้เนี่ยใช้เวลาประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในจุดตรงนี้บางครั้งมากกว่าในผู้ป่วยบางรายเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากที่จะทำให้มันยาวออกไปตรงนี้นิดนึง
ค่ะ
งั้นหลักง่ายๆคือท้องว่าง ครับ
ค่ะ
พอท้องว่างปั๊บเนี่ยผู้ป่วยบางรายกังวลแล้วว่าเอ๊ะฉันทานโปรตีนได้หรือไม่ได้ถ้าเราถ้าเราไม่ได้ทานร่วมกันเนี่ยส่วนใหญ่โอเค
อืมค่ะ
นะครับส่วนใหญ่โอเคหมอไม่ต้องการให้ผู้ป่วยไม่ทานโปรตีนเลยนะผู้ป่วยบางรายเข้าใจผิดเขาจะไม่ทานเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ในจุดนี้อ่ะคราวนี้ คำถามก็ถามต่ออีกว่าโปรตีนแบบไหนล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ไอ้กรดอะมิโนตัวใหญ่อะไรต่างๆที่มันอยู่ในไหนนะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันอยู่ในอาหารที่เป็นโปรตีนเกือบทุกชนิดเลย
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อสัตว์นะครับหรือไข่หรือนมนะครับจะค่อนข้างเยอะในจุดนี้
ค่ะ
ทีนี้ผมเชื่อว่าคำถามที่ท่านท่านผู้คำถามถามมาเนี้ยเขาศึกษามาแล้วส่วนหนึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เนาะ เพราะว่าถั่วก็มีโปรตีนใหญ่อันนี้เหมือนกันนะครับกรดอะมิโนใหญ่นี่เหมือนกันแต่บางถั่วบางชนิดมันอาจจะมีน้อยกว่า
อืมค่ะ
นะครับถั่วแดงถั่วเขียวอาจจะน้อยกว่าเอ่อเอ่อเอ่อโปรตีนจากเนื้อสัตว์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเอ่อถามว่าทานได้ไหมทานได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อย่างไรก็ตามหมออยากให้มัน spacing out กับตัว Levodopa ด้วยส่วนหนึ่งในจุดตรงนี้นะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเราอาจจะวางแผนของการทานทานยานิดนึงทานยากับน้ำเปล่าหมอว่าดีที่สุดเลย
อืม ค่ะ
นะครับเอ่อหรือทานยากับวิตามินซี
อ๋อค่ะ
น้ำที่มีวิตามินซีน้ำส้มนะครับมันจะช่วยทำให้ยาแตกตัวได้ดี
อืมค่ะ
นะครับอะไรที่มีวิตามินซียาจะแตกตัวในกระเพาะได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นอันนั้นมีประโยชน์นะครับทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับแล้วเราก็ทานอาหารที่มีครบห้าหมู่ได้
ค่ะ
ก็มีโปรตีนได้นะครับมีกรดอะมิโนใหญ่ได้ที่หมอพูดถึงเมื่อกี้นี้แต่ spacing out ให้ดีๆนิดนึงถั่วก็อาจจะน้อยกว่านะครับต้องขอบคุณคำถามนี้เพราะว่า
ค่ะ อืมค่ะนะคะ
ท่านผู้ถามนี้ศึกษามาส่วนหนึ่งเลยต้องขอบคุณมากๆครับผมครับ
ใช่ ค่ะ โรคพาร์กินสันนะคะสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้หรือไม่คะ
มีประวัติครอบครัวก็สามารถที่จะเอ่อเป็นพาร์กินสันได้หรืออาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคพาร์กินสันด้วยซ้ำไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเราทราบเพิ่มขึ้นเยอะนะครับว่าโรคพาร์กินสันเนี่ยมันมีหลายฟอร์ม
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ประมาณในในนายทั้งหมดเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นสาเหตุทางพันธุกรรม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นโรคพาร์กินสันสาเหตุจริงๆเนี่ยเชื่อว่าเกิดจาก การผสมผสานระหว่างปัจจัยเสี่ยงทางพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม
ตอนกลางคืนนะคะผู้ป่วยมีอาการหลอนว่ามีคนมาทำร้ายค่ะแล้วก็ลิ้นแข็งด้วยค่ะความจำก็ไม่ค่อยดีค่ะอันนี้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการดูแลรักษาหน่อยค่ะ
นะครับผู้ป่วยที่มีอาการแบบนี้แสดงว่าเขามีพาร์กินสันมาหลายปีละ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมากกว่าห้าปีนะครับ
อืม
ยาพาร์กินสันบางชนิดทำให้เกิดภาพหลอนได้ง่ายกว่าอีกบางอย่าง อย่างเช่นยาเสริมโดปามีนบางชนิด
ค่ะ
นะครับจะมีความเสี่ยงของการหลอนได้มากกว่ายาในกลุ่มอื่นๆในจุดตรงนี้เราเป็นแพทย์เราก็จะมาดูว่าตัวไหนความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะคะบ๊ายบายค่ะ